สวัสดีจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ ผักกาดหัวนี้เราซื้อมาที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ยูโรนะคะ ก็คือประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า บาท ตั้งใจจะมาทำกิมจิค่ะ แต่ตอนนี้กินเป็นอาหารไป สี่ มื้อแล้ว แต่ก็คือยังเหลืออีกเยอะมาก วันนี้น้องก็จะยังไม่ได้รับโอกาสการเป็นกิมจิค่ะ เพราะว่าน้องจะต้องเป็นเมนูซุกี้กุ้งของเราก่อน เริ่มต้นจากการทำชุดผักสุขภาพ ส่วนต้นหอมเราก็จะมาแช่น้ำไว้อันนี้ของเมื่อวานงอกแล้วค่ะ แล้วก็จะมีขึ้นช่ายต้นหอมเห็ดแล้วก็แครอทนะคะ และครัวคนยากของเรานะคะ ของก็ไม่ครบอีกตามเคย คือเราอยากมีผักบุ้งด้วยนะ แต่ว่าไม่มีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นสุกี้ที่ไม่มีวุ้นเส้นค่ะ เพราะว่าวุ้นเส้นหมด ก็เลยเดี๋ยวทำเป็นเส้นไข่นะคะ แล้วก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวจะทำให้มันเป็นสองสีสวยๆนะคะ ก็เอามาทอดในกระทะแบบบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาซอยเป็นเส้น ไข่แดงสวยกว่านะคะ เหมือนแบบโปรตีนมันน่าจะเยอะกว่าเนาะ มันก็เลยเป็นแผ่นง่าย แล้วก็ตัดเป็นเส้นก็สวยด้วยวันนี้ก็เป็นไข่สี่ฟองสุดท้ายในบ้านแล้วนะคะ
ด้วยค่ะ
ก็คือใช้กับเมนูนี้ไปหมดเลย เอาไข่มาตีกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราจะผสมในน้ำซุปค่ะ ก็เอาเปลือกกุ้งที่เหลือมาต้มทำน้ำสต๊อก ตักเปลือกทิ้งแล้วก็ใส่ผักไปทีละอย่าง วันนี้จะจัดจานให้แอบสวยนิดนึง แต่แค่นี้แหละทุกคนนี่สวยแล้วนะคะ สีซีดไปหน่อยคิดว่าเดี๋ยวเติมน้ำจิ้มทีหลังค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลย